อุ
ผมรู้ทำไมพี่เลือกขี้เพราะพี่ไม่มีคู่
จัว
วัดดา
แต่มีคู่พร้อมจะยิงหัวก็ไม่ไม่เอาดีกว่า
ไม่พร้อมดิ ไม่พร้อม
พร้อม
มาเลยมาเลยครับท่าน
คำพูดนี้จำไว้
ช่วยมาเลย
ระวังแชทปริศนาตึ้ง
ไม่กลัวกู แชทปริศนา ไหนๆก็ไหนไหนไหนออกสื่อแล้วกลัว
อันนี้เปิดเจ็ดเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ไม่มีเสียงลงเป็นใส่เพลงแทน
ไม่เล่นเสียงดังขึ้นไป
เปิดห้าไม่เปิดเจ็ด
เอาหาสามเหรอตัวนี้
เปิดเจ็ดหามันหาติด
เดี๋ยว
ไม่มันเปิดห้าเปิดห้า
ใครเปิดเจ็ด
เปิดห้าติดเจอหา
คนนี้เปิดห้า
เดี๋ยวมันจะมีอีกล่างนึงเปิดเจ็ด
หาตัวติดเรือล่า
ติดเจอหา
ก็ก็แล้วก็เมื่อกี้กูถามว่าเปิดเจ็ดอะเออ
กูกูเปิดห้าไป
หรือกูถามเปิดเจ็ดอะเออ แล้วกู
ไอเนี่ยเปิดสาม
แล้วกูพูดอะไรวะ
อะไรวะงงว่ะ
สี่ห้า
เอ้าก็เมื่อกี้กูถามกูถามตัวนี้เปิดเจ็ดเหรอ
กูโทรตามครูภาษาไทยอะวะ
โดอยากได้ตัวนี้เอาตัวนี้แล้วกัน
เออวะ
ไม่ตัวนี้มันเปิดห้าวะแต่เออมาก่อนเลย
ไม่รู้อะไรแบบมือวะ
เวอร์มาก่อน
เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์ทิ้งมือหนึ่ง
เบอร์ว่ารักแถบอ่ะ
เบอร์ไปเลย
อืม
อ้าว
แบบว่ารักใครในเมื่อไม่มีใคร
แบบว่ารักแบบว่ารักคมไหม นอนอยู่ด้วย
เออที่จริงทีทมึงน่าจะเอาเมไซยานิกมึงอะเจอกับไอ้ก็อตแทนพี่มอส
สิบหก
ขี่มา โอ้มาเลยว่ะพี่ชายวะ
ผ่าน
ต่างคนต่างมีมไปเลยถ้ามึงอยากจะมีมขนาดนั้นอะ
ปัตบ้านหนึ่งเปิดเจ็ดหาสาม
เออ มึงมึงมีไหมตรงกลางโคตรแรงของพี่มอสกระจายกันแรง
ทำไมเกตเนมันดูน่ารักจังวะ
เอาเด็กกูน่ารักเลย
ตัวเริ่มเป็นนกเกรดสองเป็นนก
มึงดูถูกเออ
กูดูถูกยังกูบอกว่าน่ารัก
มึงเหยียดอะ
ของพี่ก็น่ารัก
น่ารักของมึงแฝงนัยยะไง
ของพี่ก็น่ารักก็แอนเกรดหนึ่งนักเลงเกรดสองนักเลงเกรดสามนักเลงอย่างเงี้ย
ก็แดงกูก็น่ารัก
โคตร
เปิดห้าสามไม่มี
โตเกียวรีเวนเจอร์
แย่
แย่แล้วอุ้ยเมื่อกี้ต้องลงนี้ที่
เชียอควาฟอส
ใช่
เชี่ยมึงสลับได้ด้วยเฮียโคตรเท่
ไม่หรอกต้องลงนี้อะไร
อควาฟอสเนี่ย
มาลงนั่นเลยไม่เป็นไร
ลงนี้เหรอเออต้องลงนี้
เออ
แล้วแต่
ไป บืนหนึ่งตีขตีหลัง
มึงเด็กอะไรดิ
ตีนี่ตีนี่ เอาไม่เคยเจอดินี่อ่ะผู้เล่นเก่า นี่ตี เก้าพัน
ให้ไปเลยล้าง
ฮิตยิงแดมถ้ากาดเช็คเจอก็ฮิตอยู่ดี
น่าปล่อยมันชนะไปเลย
ถ้ามึงเช็คเจอมึงยิงหกแดม
เก่งแล้ว
เมสเซยนิกไง
โนกาแล้วกันเอา
ได้เช็ค ไม่เจอ อ่านเลย
อุ้ย สามตัว
แปลก
ตัวทิกไป
แปลกแปลก
สามตัวละ
ไรอย่างยิ่งใหญ่
แปลกแปลก
Extreme Bachelor คมพัดอะไร
ไม่ไรละ
ทำอะไรได้อะ
เท่นะ
ไม่ไม่ได้อะไรเลย
ก็ตี
ไม่ไร กูไม่ไรละ
เอ็กซ์ตรีมเบทเลอร์คุมพัด
อ้าวกูเห็นถือไอ้ตัวเขียวนู่นอยู่เอาไม่มีเหรอเมื่อกี้
ๆเขียวไหนอ่ะ
น้องเบลาคูเกอร์
ไม่มี
อ้าว
มึงคิดไปเอง
แล้วเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูคืออะไรวะ
เปิดจากคนนี้ไงใช่ไหม
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อหน้าคล้ายๆกัน
อะไรวะ เฮียช่างแม่งไอ้เฮียเออไม่เขียวเหมือนนั่งเด็กเลยนี่หว่า
เขียวๆมีเขียวๆเหมือนกัน
หลุดสายหลุดสายครั้งแรกวะเนี่ย
เขียวอี
หลุดทุกครั้งของแก
ดันขึ้นมาก็ตี
ใจร้ายชิบหาย
มันต้องตีฮิตแวนปะ
พี่บอกของผมน่ารักยังตี
มันต้องตีฮิต
ต้องฮิต
ลงอีก
อะไรอ่ะมันต้องฮิตอะไร
ไง
เอามันต้องฮิตอะไร
เราอ่านก่อนดิ
ฮิตอย่าง
แค่บอกโจมตีฮิตเฉยๆโซบะจัว
เอา
เอา
ตายไปซะ
เอา
พลังหลังไม่ใช่เหรอก็เข้าอยู่ดี
ก็เข้าอยู่ดีมันวูดดิ
เออ
เดี๋ยวว่าจัว
โซจัว
ใช่เปล่าให้ชัวร์นะ
จอดทิกกันตัน
จวดดิ ผ่านไหม
ชัว
เออผ่านไหม
พี่เราแหวกเลยเนี่ย
เออผ่านไหม
ผ่าน
จัว
ชอบอ่ะ
อืม
confuse
คอนฟิวเว้ย
โคตร confuse เลยเนี่ย
ไร
เชื่อเป็นแอ็กเซลคู่ไว้นะที่แม่
Excel
บอร์ดนี่แบบ
ไม่เป็นไรเราเต็มที่อยู่แล้วจบการหนึ่งใบ
ตัวหนึ่ง
จะได้ดี
ไม่เรียงเหรอ
อ่ะ กดเทคเมื่อลง จวดได้ดีนี่
หน้าตาแบบ หน้าตาแบบยิ้มอ่ะ
นี่ใครทำท่อ
ยิ้มทุกตัวของผม
สรรพสัตว์พร้อมยิงให้
ยิ้มทุกตัว
เวลานี้แม่งนอนเร็วเหลือเกิน
แกนอนเวลานี้ทุกรอบ
ถ้าแกไม่ติด
ถ้ามันไม่เล่นเกมอะ
นั่งเล่นนะแกก็นอน
ไอ้เหี้ย
นี่เราแชร์คลิปนี้ให้เจ้าของร้านได้ไหม
เมื่อกี้เรียง เมื่อกี้เรียงผิด
ได้
ว่าเราบ่นแกทุกวันลิ้นแกหลับ
ทุกคลิปทุกคลิปที่แกทุกครั้งที่อัดคลิปลง
ก็บ่นใส่คลิปนะอยู่ที่ว่าแกดูหรือเปล่า
ไม่ดูหรอกเจ้าของร้านไม่สนใจเด็กในร้านหรอก
เออ
ตี
มันดูแต่แบบไอรายการพาไปกินมาไปเที่ยวอะ
เท่าไหร่สิบสองยี่สิบสองสามสอง
เราก็ทำบ้างดิ
สิบสองแค่
ใช่
เล็ดพาทัวร์
สิบสอง
เออ
ยี่สิบสอง
เราต้องเปิดรายการนี้แล้วแหละ
สิบสอง
สองได้
เออว่ะ
สองไร
พี่นับพลังรวมไหมถ้าออกสองทิกพี่ได้กัด
เมื่อกี้ผมดูท็อปสามใบนะกาดเพิ่มอีกสักใบก็ยังดี
ไม่กัด
โอเค ขู่ไม่มีผลมาพี่
มึงขัวคนอย่างนี้ไม่ได้หรอกกูบอก
ไม่ขึ้น
มึงขัวคนอย่างนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ขึ้น ไม่ได้
เฮ้ยขู่ไม่เข้าอ่ะ
มึงขู่คนไม่มีสติไม่ขึ้นหรอก
เออมึงขู่คนสติไม่ครบไม่ไม่ขึ้นหรอก
ดอกชอบ คนไม่มีสติเออขู่คนไม่มีสติไม่ขึ้นหรอก
มาแล้ว
เล่นอย่างโยน
มึงเจอกันดั้มแน่โอ้เยี่ยมกันดั้ม
ยับเลยนี่ แล้วไม่ใช่มีเกรดสอง
พลังไหน
บวกนี้ห้าพัน
มึงบอกไม่มีเกรดสองเหรอไอ้เหี้ยพี่มอสแกทำไม่เหมือนเลยแกลงยี่นี่สองตัวแล้วบวกยี่เนี่ยแล้วซัดกูเลย
เออ
จริงเหรอ
เออ กูบอกไม่มีเกรดสองนะพี่เนี่ยเดี๋ยวเหมือนวะลงสองตัวเลย
ลงทุน ลงทุน ลงทุนซะ
ลงทุนเลย
เอา
เจ็ดไป
สิบเจ็ด
ทิกเดียวหยุดโลกใช่
ไม่มีหรอก
เจอไหมี
ไม่ม
เออเจอไว้
สไปฟรีดอมว่ะ
ตี
ชอบว่ะเจอปะ
อ่ะเช็คเลย
ไม่มีหรอก
อุ้ยนายคุณคุณเออ
หน้าทาง
พลัง
ฟอนต์ว่ะ
อืม
สกิล
ทิ้งเบอร์สอง
มีโชว์กลับว่ะ
ซบเลย
นี่
<laughs> Excel ไปไหนพี่ชาย
Excel ด้วย อะไร Excel
จัว
ตัวทิก
ตรวจได้ดี
จัวได้ดี
ไปเจอเข้า
ตีสกิล
เทคเคาน์เตอร์บาร์
มันเข้าปะหรือเจอเข้า
อ่ามันเจอเข้า
ตอนนี้เจอเข้า
ได้เดียว
ได้เดียวเจอเข้าด้วยเอาเจอเช็คไหม
อืม
ไม่เยอะ
ไม่มีว่ะ
ไงต่อ
เงียบหมดเลย
ก็หมดแล้วไม่เข้าแล้วผ่าน
อันแท็บ
จริงเดี๋ยวอยู่โลกจริงเย้ย
อันแท็บว่ะสแตน
จริงจะหยุดโลกไง
จัว อัน
มี
จะหยุด
แท็บ
อะไรมาขออ่านหน่อย
โลกไง
ได้ เบลล่าจัว
เบลล่านั่นนะ
เออเบลล่า
พี่บูมไม่ต้องจ้างเลยกันนะ
เทคเทคเทคเมื่อลงเปิดหนึ่งสองสามน่ารักกรุบกริบ
อ๋อมันต้องมีร่างแรกเหรอเอ้ยต้องมีร่างไหนอะ
ต้องมีเกรดสอง
มันต้องมีร่างเกรดสองอยู่
ต้องมีแค่ร่างเกียร์สองเลย
ใช่
โอ้โหเหี้ยลำบากจังวะ
บอลคูเกอร์คือร่างเกรดสอง
โอ้โห ถ้าหลุดก็คือไอ้เหี้ย
ใช่ถ้าหลุดก็คือตีไม่เข้าเลย
มีตัวยัดไหมไม่มี
บอลคูเกอร์มันยัดตัวเองได้แต่นั่นแหละมันต้องฮิต
อืมมันต้องฮิต
อ๋อเออว่ะเออสะเทือนมันในนั่นได้ว่ะ
จัว นี่นี่นี่สองสองขาเข้าโซ่
หรือไปใส่ เดอะหมึกดีวะ
เดี๋ยวจะ
ดอนหมึกคาดหวังยากอะ
เออ
เออเดอะหมึกคาดหวังยากจริง
หมึกมันใช่ถ้าเขาได้เกรดสามตอนพี่เปิดเจอมันก็เข้าโซอยู่ดี
พี่ไม่ได้บันเทิงแบบสัตว์เทวะนะเว้ยที่แบบพี่จะลุกเมื่อไหร่
เอ้ยไม่
มันต้องว่าแค่เกรดสามอ่ะถ้าใส่เดอะหมึก
ก็ได้อะ
ไม่ไม่ไม่
อืมต้องมันต้องเรียงก่อน
เออ
มันต้องเรียงอย่างนี้แหละทิ้งทิ้ง
อ๋อเครียดเจอเครียดแล้ว
ทิ้งยิงจั่วถูกแล้วโอเค นี่ลง
อุ้ย
นี่นี่นอกจากโอลายังมีเด็กนี้ดูท็อปได้อีกเหรอ
ใช่
น่าปวดหัวจริงๆ ไอ้พวกชอบดูท็อปกอง
พี่ปวดหัวอะไรปกติพี่ก็ปิดหูปิดตาตีอยู่เลย ชอบเด็กชายคนนี้
เทคคนนี้มาลงมา ไม่กดแล้วนะ โอเค ตีเลย
พี่โดนแก๊งสรรพสัตว์แน่
อ่า counter blast หนึ่งก๊อปเทคอิซาเบลดูจัดไว้เหมือนเดิม แถวหน้าบวกหมื่น หมื่นเก้าตี skill counter blast หนึ่งทิ้งหนึ่ง จั่วหนึ่งอ่าทิ้งหนึ่งทำเทคก่อนอ่ายิงหนึ่งตัว ยิงคนนี้ อ่าแถวหน้าบวกห้าพัน สามตัวสามตัวนี้บวกห้าพัน แล้วก็จั่วการหนึ่งใบ เนี่ยหมื่นเก้า
ขอหมื่นเดียว
เหมือนเดียวชาย
คิดพลังแวน
สองสามเป็นการ
อุ้ย ห้าเผา
ขอห้า
โดนเซ็ตละ
สามหมื่น แวนการ์ด
ฮิตมีแดม
สาม
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
เฮียโฟโคตรเหี้ยเลยกูถามฮิตมีอะไรแบบมีแดม ไม่ชอบอย่างเลยไอ้แบบฮิตมีแดมพลังเท่าไหร่เท่าที่เห็น
เข้าใจ
สามหมื่น
เออ
ว่า
ใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้
ฮะ
สามหมื่น
ใช่ครับ
มีวีเวฟไหมและล่ะ
สามหมื่นยี่สิบสอง
มีเวฟไหมแล้วตา
อย่า
เออแล้วกูจะรู้ไหมมันจะมีตัวไหนจะ
จะรู้ไหมเนี่ย
ข้างนี้เท่าไหร่นับเอา
ถ้าบอก มือมือกี่ใบเท่านี้
สามเจ็ด
สามเจ็ด
ได้หนึ่ง
ได้หนึ่งเหรอ
เอาอะไรล่ะ
พี่ผมเช็ค top นะเว้ย
ก็เอา
เออ
มึงเลี้ยงไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ออแวน
เออ
เอาแวนนะ
อ่า
จัว ฟอน
อ่า
เชี่ย เข้าเอื้อ
โคตรเหี้ยอะไรกันไม่กัน ไม่ต้องกันก็ได้
ตี
โมโมอย่างโม่จริง
เปลืองเปลืองมือชิบหาย
คือแบบกู คือด้านจีจริงๆอะ
คือพี่พี่รอไฟนอลรัดเลย
ต้องเล่นเทิร์นหน้า
ตีแวนเลย
พลัง
อ่า
พลังอะไรนะอัน
พลังช่วยใจ
คนนี้สิบสี่สิบ
พลังอะไรนะ
ไอ้ช่วยใจ
สี่บวกสี่พันเป็นสิบ
พลังช่วยใจเลยเหรอ
เออชื่อมันช่วยใจ
สิบสี่บวกสิบสี่บวกห้าเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกหมื่นจากเทคนี้เป็นยี่สิบ
ช่วยใจ
เก้า
เก้ายี่สิบเก้าบวกจากฟอนต์สามเก้า
นั่งเหมือนกันเลยพี่มด
บวกห้าพันจ่ายนั่นยังไงบวก
ช่วยใจ
บวกแล้วครับบวกแล้ว
แล้วใช่ไหมโอเค
มันจะลงท้ายด้วยเก้าบวกห้าพัน
เดี๋ยวจิก
ยี่สิบเก้าสามเก้า
โนกาโต
ได้ยินยี่สิบสอง
พี่ยี่สิบสองใช่
พี่ดีพี่หลงยืนยี่สิบสอง
สามเก้าขอสองหมื่น
สองหมื่น
กาจ้าก็ปล่อยไว้
อืมขี้เกียจคิด
เอ้าเนี่ยอยู่นี่เม็ดนี่
ต่อตัวเลย
อันนี้อันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกหมื่นเป็นยี่สิบสองยี่สิบสองบวกนี้สามสอง สี่สองห้าสอง จากดอลูกหนึ่งจากฟอนต์ลูกหนึ่ง
ดอยให้แวนไม่ใช่เหรอเพราะเมื่อกี้
ดอมึงต้องแวน
มันให้แวน
พี่มดแก
อ๋อแต่มัน
ลูก
กาได้
เลี้ยงไว้แล้วมันเลี้ยงไว้แล้วมันเอาดอคนอื่นได้แล้วมันเอาฟอนต์ลงแวน
ไม่แต่เรา
ไม่ผมผมโดนผมโ
ไม่พลังมันต้องให้แวน
เรา
ยนดอให้แวนเมื่อกี้ผม
มันต้องให้แวนอยู่แล้วรอบแรกมันต้อง
ใช่
ไม่ผมผมพลาดโยนดอให้แวนเองตี
ให้แวน
มันก็ต้องให้แวนอยู่แล้วเพราะไม่
ไม่มันเดียงมันเดียงไม่ถึงมันเดียงได้แค่ดอใช่มันเดียงไม่ถึงฟอนต์อันนี้ก็จะเป็นสี่สอง
อ๋อมันเลี้ยงไม่ถึงฟอนต์
สิบสิบเจ็ดบวกห้ายี่สิบสองสามสองสี่สอง
เจ็ด หกห้ายี่สิบสองสามสองสี่สองเออ
พี่ปล่อยแล้วได้ฮิวโคตรเท่เลย
ไม่มีอะดิ
คอนเซิร์ก่อน
จบ turn ฮะ
โจทิกตะเต้น
เด็กเด็กคนนี้ตอนจบ turn นะเข้าโซโซบ้านหนึ่ง อาเกตสองขึ้นมือ
เชื่อเวียงกัน
เชื่อแล้วพี่
มึงเชื่อเวียง
เชื่อแล้ว
ใครจะไปรู้ท็อปวะ
แต่ควอลิไอ
ไซโคริออย
ไอที่ยังมีเลย
นะ เราว่า
อันนั้น อันนั้นก็เหมือนกับดวงตาจักรพรรดินั่นแหละไม่มีใครมีนอกจากพี่
เออ กูให้มึงมีคนเดียวทั้งประเทศเลยที่เอาเลย
ขอบคุณนะ
ยอม
ไม่เป็นไร
พี่ยอมนะน้อง
ผมเก่งมาก
เก่งแล้ว
ขอบคุณครับ
ดีแล้ว
ตัดกล้องให้หน่อย
สามารถคอมันเลียลง สามารถคอมันลงเลีย
ก็คอคอตัวมันไง
คอตัวบัดดี้มันอะ
แล้วถ้าพี่ไม่คออ่ะ
ก็ได้เพราะมันสามารถอะ
คอ ว่ะ
เพราะมันบวกหมื่นไงเบลคูเกอร์
ถ้าพี่ไม่คอพี่ก็ต้องไปดันคนเดียว
เออเอา
อะไรอ่ะ
เอา อะไรอ่ะ
ชอบอ่ะอร่อย
อะไรอ่ะ
เล่นแบบเล่นกับกูหน่อยไม่
อยู่
ก็เล่นไม่ถูกกันเลยบอกว่าอะไรอ่ะ
ได้
แบบนี้แบบนี้
มันขอแค่ติดชื่อบาวเหรอ
อะไร
มันเขามันบอกว่าเบลมีเบลคูเกอร์อยู่ในชื่อ
เกรดสาม
เบา
ที่คุณมีเบลคูเกอร์อยู่ในชื่อบัตร
อืม
ต้องเป็นเกรดสามบัตร
ไม่มันมันมันต้องเป็นเกรดสองเนี่ยเหรอเพราะมันบอกเลยอะถ้าไอโซคุณของคุณมีบาคู
เพราะอะไรไม่รู้นะ
ไม่เกรดสามมันก็ติดเบาคูเกอร์นะ
เกอร์
ข้างหลังอ่ะ
ไม่ถ้าในโซคุณมีเบลาคูเกอร์เว้ยก็คือไอ้เบือก
อ๋อก็คือ
ก็คือมัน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 
นั่นแหละ
อันนี้อันนี้ก็ติด
ฟิกมัน fix ชื่อ
ฟิก
คือ
เลย
ฟิก
พี่ต้องมี
มันฟิก
ฟิกเนี่ย
เนี่ย
ชื่อ
ฟิกตัวนี้เท่านั้นตัวนี้คือ
ใช่
นั่นก็เรียกมา
เบลาคูเกอร์
มันไม่ได้บอกว่าต้องมีในชื่อ
พี่ต้องมีไอ้เบือกเนี่ย เออ
อ่ามันต้อง
อืม
ไม่ต้องทิ้งมือไม่เป็นไร
พี่ก็ต้องให้ไอ้เคียนี่ฮิตเพื่อเข้าโซไปอะ
ฮิตเข้าโซ่เหรอ
อืม
ใช่ถ้ามันฮิตอะ
ถ้ายืนช่องเรียฮิตเข้าโซ่เหรอ
อ๋อไม่ต้องแค่มันตีเสร็จไม่ใช่เหรอถ้าเป็นติดบาวเอามันเข้าโซแล้วตัวหนึ่ง
นั่นน่ะได้เลย
ใช่เมื่อจบการต่อสู้ที่มันตี
ตอนจบการต่อสู้ที่มันตีใช่ไหมแสดง
ก็ซัดเลย
เออก็
ว่าเทคนี้เป็นคอนก็ยังเห็นอยู่ดิ
ก็เห็นไงก็ถ้า
อ่า
เห็นเห็น
มันวิ่งเข้า
ก็ทุก
เห็นเห็น
โซ
กลายเป็นทุกตัวจะอัพหมื่นถูกไหม
ใช่
อ๋อนะกูไม่ต้องหลุดกลัวหลุดเอาตี สิบสี่
ปล่อยเลย
สรุปกลัวไม่กลัวกันเนี่ย
เข้าโซน
จดทิกเลย
จัวหนึ่ง
ชวน
ไม่นะ
มาแล้วได้เวลาระเบิดพลัง
มีใส่คอเรียอันก็บอกแล้ว
ใส่คอเดา
นี่ตีก่อนนะ
โอ้ยไม่ใส่คอเรียเลยอันเนี้ย
ไม่
พี่ต้องเอาอันนี้ตีก่อนนะ
หมันสั่งลุกได้จะเอามาลุกตัวนึงใช่ปล่อยเลย หายแล้วกู
แม่
เอาแล้ว
กาแล็กซี่อะ
เอาแล้ว
ชิบหายแล้วกู
มึงเจอแกล็กซี่แน่สัตว์
กาแล็กซี่อะ
ยี่สิบสอง
รอบนี้กาแล็กซี่จริง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งเช็คก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว
เช็คก่อนโอ้ยใจเย็น
จะได้ใช้แล้วใจร้อนไง
เออใจร้อนเลยได้บวกหมื่นแล้ว
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบสองไหม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคนนี้สิบสองสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดวันไร
ยี่สิบเจ็ดได้เดียว
อันนี้สี่สองสอง
สองได้ สี่
สิบห้า
ได้
สองสองได้เขา
สอง
สองได้เข้า
สี่สอง
ใช่สี่สองสองได้
สองใบพอหาเจอก็ไม่
เจ็ดแม่
อุ้ย
ชี้
มา
เฮ้ย
พลัง
แล้ว
เขาติเกิด
พี่เหลือง
สกิลคาซิโร่
เอาสุ
สกิลทิ้งมือสองใบ
มีสองใบ
ทำอะไร
ไรเป็นพี่เหลืองนี้
เปิด Excel
Imaginary Gift Excel
Excel สาม
มีไหม
ไม่มี
บวกหมื่นจัว
Excel ถ้ามี Excel สามมันก็
บวก
ทิ้งอีกสักใบก่อนนะ
ต้องเก่งกว่าหนึ่งกับสอง
บวกหมื่นจั่วสอง
เอ้า
จัว
ใส่คอเดา
มีใครโดดมาอีกไหมไม่มีแล้วเหรอไอ้นี่ไม่ได้โดดเหรอเวลาโดนทับ
ใส่คอเดา
ไม่มีเหรอ
ไม่มันต้องตัวนี้ตีเคาน์เตอร์บาร์โดด
ไม่ต้องตีไม่ต้องตี
ตีก่อนแล้วโดด
อ๋อมันจะมันจะโดดมาได้ตัวหนึ่ง
งั้นเอาตัวนู้นตีก่อน
เหี้ยเดินเครื่องว่ะเดินเครื่องมาอีกตัวหนึ่ง
ไม่มันนี้โจมตี
ตีสั่งลุก
ทิ้งมือลุก
ไปเลยสามเจ็ด
ทิ้งหนึ่งสองขี
เออว่ะ
ขอสี่หมื่นเอ้ยขอสามหมื่น
เพราะเดี๋ยวอันนี้จับลุกได้อีกทีนึง
ไปเลยหมื่นเก้า
พี่ไม่เอาแวนเปิดก่อนเผื่อได้ที่ไอ้
ทำไมมันหมื่นเก้าวะ
ก็แถวหน้า
มันไม่เข้ามัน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 ได้แค่นั้นได้
อ๋อ
เก้าพัน
ได้แค่ติดชื่อบาวมันไม่ติดไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีสั่งลุกใช่ป่ะตีลุกอยู่แล้วใช่ป่ะ
อ๋อเมื่อตีด้วยไอ้เหี้ยเออเก่งว่ะ
ทิ้งมือลุก
เย
ไป้เลย
กาแล็กซี่ว่ะ
แวนการ์ด
เห็นลูกบวกห้าพัน
เดี๋ยวเขากาดอ๋อนี่ปล่อยได้โอเค
มันตีอันนั้นตีข้าง
อันนี้ตีข้าง
เอออันนั้นตีข้างอันนั้น
เอาตัว
ส่วนนี้ตี
ตีข้าง
บาส
แวน เทคเคาน์เตอร์บาร์
เรียกเมียออกมา
นี่จ๋า
ไปเลยฟรีดอม สักพักไอ้เหี้ยในโซหาย
อันนี้เท่าไหร่นี่ทีนี้
ยี่สิบเจ็ด
อันนี้เช็คได้หนึ่งยังไม่เช็คที
ได้หนึ่งยังไม่เช็คที
อ่าอันนี้
อันนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
เอาแล้ว
ไม่
เอาแล้ว
อิซา
เท่าไหร่
คีไรมาต่อวะ
เบลเครียดแล้ว
ยวบ
เชียร์คีไรมาต่อวะ
ยวบยวบเลยพี่หลวง
นี่ อันนี้ที่แยกไม่ใช่เกรดสาม
ยวบยวบเลยเป็นเรื่อง
บัตเตียนเวย์นี่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบวกบูท
ไม่บวกบูท
เราบวกบูทแล้ว
สามหมื่นสามห้า
เอ่อสองสองอ่ามันจะเป็นยี่สิบสองสามหมื่นสามหมื่นห้า ได้หนึ่ง
กาแล็กซี่วะ
นับบิวแป๊บ
ไม่ออกทีนี่ไม่
เอาวะ
เชี่ย
เห็น
ยังไม่มีทีอ่ะ
ถึงขั้นต้องนับฮิวเลยอยู่ยังไม่มีทีอ่ะมันต้องมาแล้วแหละ
เอาวะ
แต่แต่มีขี้
แต่แม่งเขาเช็คได้นะ
ส่วนใหญ่การ์ดที่นี่ทรยศไป
ยังเช็คอยู่นะ
จริงจริงจริงมีขี้นะเว้ย
เอาอะเช็คอะ
ปล่อยวะอุ้ยฮิวนี่ไงฮิวฮิวได้
นี่ ชิวเท่จังวะ
ฮิวได้วอนฮิวได้ด้วย
อยู่ได้
อ่
พลังไหน
ร่างไหนเอาสักคนนะ
า อันนี้มันเข้าอยู่แล้ว
อย่าคิดเยอะมีกันสามตัว
อยู่อยู่คอยไปเวลา
พลังนี้
ฮิวฮิวด้วย
เออ
ชึบ เช็คแดมไปหนู
พลังนี้ใช่ไหม
อืมพลังนี้
เขียวไหม
เขียวไหม
อิซาเบล
เขียว
เฮียเอาวะเช
เชียี่อเล็ก
ย
เชีย
ซี่ว่ะ
เล็กซี่
เฮียคิรายามาโตะ
เมื่อกี้ผมเริ่มก่อน
ดีตัว
แล้วก็สร้าง
พี่จะ
ดี
ไม่
เริ่มก่อนไหม
ตัวแล้วหุ่นระเบิด
อ่าสลับกันแล้ว
ไม่มันเป็น
เอาวะ
ง่ายตายโหง
มันเป็นมันเป็นการตลาดของไดพี่
ดูหน้าดีใจว่าได้เริ่มก่อน
ระเบิดสร้างตัวใหม่
ดีใจ
ไรอย่างยิ่งใหญ่
ก่อน
ตัวทิกแล้วมึง
ไร จัว
แต่เด็กมันไม่ต้องขอรอเพื่อนเกรดสามใช่ป่ะ
หนึ่งสองสามสี่
เด็กบาวอะ
เรียกผมรอเรียกผมรอ
ห้าไม่ต้องรอเด็กนี้ไม่ต้องรอ
เออถ้ามันของครบมันได้บุกก่อนแล้ว
อืมไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้วก็ไม่เจอด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่เจออะไรเลย
ก็ไม่เจอเลยเลย
หนักเข้าเลยทีนี้
หายแล้ว
หลุดมันหลุดตลกใช่ไหม
ไม่เป็นไรเรามีน้องนุ่งอยู่
แล้วเดี๋ยวพอเปิดไอ้นี่เจอใช่ไหม
จะเจอเกรดสอง
อย่างฮาเลย
จะเจอกี่สองหนึ่งสองสามสี่ห้า
หาคำว่าเบาใช่ไหมตัวนี้
เอ้ย
เชี่ย
แล้วก็ทิ้ง
ไอตัวนี้หาสามไอเนี่ยหาติด
เบาโอเค
เบลา
เหมือนกันดั้มเดสตินีรู้คิดไปเองวะ
อร่อย
ตัวนั้น
อร่อยอะไรมาถึงตัวไหน
มันมีปีกด้วย
มันมีปีก
กระด้ามมีปีกทุกตัว
ไม่ปีกแบบเป็นเหมือนเลเซอร์บินได้อะ
นั่นแหละ
ผ่านเลย
ทุกตัวมีแบบนั้น
กระด้ามทุกตัวมีแบบนั้น
จั่ว
ที่ท่านั้น
ไร
ไม่มีปีกมันบินได้ไงอ่ะ
จั่ว
เออ
มันก็ต้องมีปีกไว้ยิงไงพ่นบังคับทิศทางไง
เพื่อเขาบินอะไรคอปเตอร์ไม้ไผ่อะ
เขาเตย
อันมันอยากรู้
ใจร้ายอ่ะ
นี่คือการบอกไง
หรือว่ามึงจะเรียกเมฆสีทองอ่ะ
โนกาด
โอ้ยเหี้ยคอปเตอร์ไม้ไผ่ โอ้ จัวเบิ้ลเฮ้ยไรอย่างยิ่งใหญ่
ไรอย่างยิ่งใหญ่ ชี้บวกพลังห้าพัน
ไอ้เบื้อ
ไม่ไม่มี
มันบวก
เยี่ยม
อะไรจะ
ด้วยเหรอ
เยี่ยมลูกผู้ชายเพ
ฮะ
บวกเหรอ
มันลงช่องแวนมัน
มันลงแวน
แวน
ชี้ใคร
หรือลงช่อง
ทุกตัว
ก็ได้
พิเศษ
เย
ต่อ้ยอะ
How much
ขี้ไปดิ
สิบ
แรง
อ่ามันจะเป็นสิบสามยี่สิบ
ยี่สิบสอง
เขาถามเท่าไหร่แล้วนะ
สอง แล้วเออ
ปล่อยเลยแล้วแต่ปล่อยเลย
ขี้พลังคนนี้
นอนจะไม่
เดือดอ่ะ
เย็ดเบียร์
มึงเดือดอ่ะ
แล้วตา
มึงเดือดอ่ะ
เฮีย
จัว
เข้าเลยเอ้ย
มึงเดือดอ่ะ
เฮ้ยปกติมันต้องชนะหนึ่งแบบเสมอกันน่ะมึงอย่าแบบเป็นสองศูนย์ไม่เอานะ
เฮ้ยดูถูกกัน กลัวเหมือนกัน
ยั่วยั่วพี่ลงเลย
โนการ์ด
ขี้ไปเลย
อีกสัก
อืม
โอ้ย
ใบไหม
โอ้ยอีกสักไว้จริงไง
โอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมด
หมดจริง
ยอด
ไม่ไกลๆเลยป่ามันศักดิ์สิทธิ์ชิบหาย
ไร
เฮียกาดได้ไม่กาดไอ้สัส
ไม่เคยไม่เคยได้บวกหมื่นเลย
เออไม่เคยได้บวกหมื่นแบบง่ายๆเลย
ตัวทิ้งไป
เอาพี่ไหม
ไม่ได้มัน
ไม่ถ้าทำติดง่ายเกินเดี๋ยวเขาหาว่าเราจัดได้กลางไง
ไม่มันมันบังพอ
จะดิก
ก็นี่ไงเร็วๆเลยเร็วๆเลย
เออ เรียวเดียวเลย
เหี้ยตกเป็นว่าเล่นเลยสัตว์
ลงนี่เดี๋ยว
นี่กูต้องเลยต้อง
ไอ้โรยันทำไร
อะไร
ก็เดี๋ยวก็พอตี เสร็จไอ้นี่ไลท์เสร็จไอ้นี่ตีเสร็จล่างนี้
ยังไม่ได้อยู่นี่มันอยู่นี่ก็ได้กว่าเออ
เอาไหมเอาไหมสักตัวไหมเหรอตีแล้วค่อยมุดเข้าไปตีแล้วค่อย
อืมมันจะ
มุด
จำ
มากกว่าห้า
ก็ได้
ไง
พันเลยนะ
เออ
อ๋ออ๋อ
ตีไหมตีเลยป่ะ
โล่งจริงๆตีเลย
สิบเจ็ด
ไม่ทำอะไรแล้ว
พลัง
เอาเหงาอีกแล้ว
เอา
เจอเข้าอ่ะนี่ก็พระเอกเหลือเกิน
สองได้
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
สิบสอง
เจอเข้า
ตอนนี้เจอได้หนึ่ง
เจอเข้า
มิด
ขี้พลัง
สิ่งที่มึงเจอแล้วนะ
ไปเลยที่สอง
ยี่สิบสองใช่ไหม
อืม
ทิ้งสองไป
เข้าสูง
อู้
ไร
ไม่เลยก็แทนเลย
Excel
Excel
เอ็กซ์เชือกนี่
Excel
จั่ว
จริงเมื่อกี้
ตัวทิ้งอีกสักใบก่อนแล้ว
อ๋อเออค่าเท่ากัน ลืม ไป
ทำได้ไม่ถูกตีสกิล
เคาน์เตอร์บาร์
อัลบาร์ซูบิเลียคอเจ็ดตัว
ยี่สิบ
ถามว่า ต้องเจอฟอนต์
เท่าไหร่
ยี่สิบ
มันมีกันอะ
เมื่อกี้พลังโยนี่ไปแล้วใช่
พลังนี่
อันนี้อันนี้นับเป็นยี่สิบ
นั้นบูท ยี่สิบแค่นั้นแหละ
ยี่สิบใช่ปะ
ยี่สิบแค่นั้น
อันนี้สิบเก้า มิด
ผ่าน
ดีเข้าไม่ใช่เหรอ
ติ
เอ้ยอันนี้เข้ายี่สิบสอง
มันมีคนเข้า
สิบสอง
คีด้วย
ของขี้ด้วย
เจ็ดไหม
ยี่สิบสองใช่ปะ
อืมยี่สิบสอง
สิบ
แต่
สองคี
เก้ายี่สิบสี่
แต่ที่ทิกเกอร์ไอโจ้แม่งออกมาห้าใบ
ผ่าน
บนมืออีกสี่
แต่ของกูนี่เบลคูเกอร์ไปหมดแล้วมึง
เนี่ยปล่อยก็ตกเอง
ไม่ปล่อยเลยไอ้เหี้ย
ไร
เฮ้ยแต่อิซาเบลได้ได้เริ่มหลังก็ได้เปรียบอะไร
จัว
มันไง
เออได้ลุยแล้ว
เอาแล้วเจ๊
เทคเมื่อลงเปิดสาม
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก trigger
กลัวอะไรอ่ะทำตัวเป็นฮีโร่อยู่ไง
มันนะ
เฮ้ย
โยนหุ่นทิ้งไง
เยี่ยมไปเลย
ทิกเกอร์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 
trigger สามใบอะทิ้งไม่ได้นะต้องเอาไปเปิด
เออ
ทำร้อยเจอในครัว
อะไร
เทคเทคคนนี้
อะไร
น้องปากน้องดินสอปากกา
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
ดินสอ
โซบัสโซบัสหนึ่งเปิด
คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่งแฮมซูเกะ
เปิดสอง หนึ่งใบทิ้งหนึ่งใบขึ้นมือ
ใช่ไหมคู่แข่งแฮมซูเกะ
น้องดินสอปากกา
คู่ปรับของแฮมซูเกะแฮมมูฮิโกะดินสอแดงฟ้า
แฮมมุ
ไอ้นูไอ้นูไอ้นู
อันนี้ คนนี้บวกห้าพัน
ไอ้นูดินสอ
ลงมาเปิดห้าหาสาม
จะไม่แหมมุไอ้สัตว์ ไอ้นูดินสอปากกาเหี้ยเนี่ยฟันเฟืองเลย แม่ฟันเฟืองทั้งดุนเลย
ปีก
ฟันเฟืองบินได้ คอปเตอร์ไม้ไผ่
ใช่เขาเติมแต่ อาจจะเป็นลมก็ได้นะเว้ย
ทิ้งมือหนึ่ง
ร่มวะ
ลง เทคอิซาเบลเคาน์เตอร์บ้านหนึ่งก๊อปเทคคนนี้เทคเมื่อลง
ชายชายผู้หลุดทุกอย่างหลุด
ทิ้งมือสอง
กูรับอีกเดมหนึ่งกูจะหายไปอีกตัวปะเนี่ย
ทิ้งหนึ่ง
ไม่หายแล้ว
ไม่หายแล้วแต่ไอเนี่ยจะหาย
ทิ้งสอง
กูหลอนแล้วนี่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันมาปิดเปลี่ยนเกมไปนะเว้ย
เท่
มา
แถวหน้าบวกหนึ่งหมื่น
ปกติคีร่ามันต้องมีแฟนมารักไงหนัวรักมึงนอนอยู่
ตีสองหมื่นสอง
ตามมา
มันเลิกโชกแล้วนะเว้ย
มันลุกไม่ได้
มันรู้ตัวมันรู้ตัว
มันโชกเบาแล้ว
แล้วสองสอง สามสองสี่สอง
ไม่ทันแล้ว
ไม่น่าทักมันเลย
สองได้ สองได้ป่ะ
สรุปเหี้ย
นี่สี่สอง
อะไรบง
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
ยี่สิบสองสองได้
สองได้ตอนนี้สองได้
สองได้เหรอ
สี่สอง ขี้พลังไวขี้พลังไว
ไม่มีเหี้ยเลย
บอดโชว์ด้วยไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ๋อไม่ได้เลี้ยงไว้เหรอ
เรียงแล้วสับแล้ว
มันมันเรียงแล้วแล้วมันไอ้นี่ไง
แล้วก็กดเทคนี้นะนี่ตี
เลี้ยงแล้วสั
มึงแม่งถามนักเลงว่ะ
รัฐบาลหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง ยิง
ปิ้ว
ห้าพันห้าพันห้าพันจั่วการ์ดหนึ่งไป
หน้าบันหน้าบันหน้าบัน
สิบสี่ยี่สิบสี่
เจ็ดสองโอเคสองจริงเว้ย
โอ้โหคิกคิกไทฟูน
เออ
สิบเก้ายี่สิบเก้า
ขอสองหมื่น
โอ้สองหมื่น
เท่จังวะชาวนี้
สิบสาม สิบแปดยี่สิบแปด
ขออีกสองหมื่น
เอาสองมือแล้ว กูว่าแล้วกูบอกมึงเลย
เออ
ยี่สิบสอง
พี่ก็ทำแบบเมื่อกี้ไงสามเดมแล้วปิดเลย
ยี่สิบสอง
ครับ
ขอหมื่น
ขอหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
ห้า
ผ่าน
สแตนแอนดอรอ
อันแทบ คิกคิกไทฟูน ฮีโร่น่ะเขาไม่แพ้กันหรอก
โชว์ทิ
ไม่พอดีเขาเว้ย
ทำอะไร
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อใช้เทค
การยุ่งเรื่องชาวบ้านคือฮีโร่เว้ย
มันไม่ใช่หาเลยเหรอ
ค้นหาเลยพี่หลวงคนเนี้ย
มันหาเลยนี่หว่า
ค้นหาเลยเกียร์สาม
ใจดีอีกแล้ว
ใจดีนะ
ใจดีอีกแล้ว พอเขาไม่หาพอเขาพอเขาให้ search เปิดหาพอเขาให้เปิดหา
เปิดหา
search เยี่ยม
เยี่ยมเลย
ฮีโร่นะ
สมองรวนไปหมดแล้ว
รวน
ในไมโร่มันอะไรนะเด็ก
ตัดหน่อยดิ
ตัดไหม
บอกว่าอะไรไอ้นะ
ตัดหน่อยดิพี่ชาย
ฮีโร่ถ้าแข่งขึ้นบ้านฮีโร่วะ
ตัดเองแม่งเลยไอ้เชี่ย
พี่ชาย
เออเย็นแม่จะได้ว่าป้าข้างบ้านฮีโร่ก่อนเลย
ไม่ยอมตัดนะ ยังไม่สาแก่ใจอ่ะ
ชื่อเท่ว่ะ
เอาว่ะเสือไม่พักเลย
มาหาใครเอทิกบัตเตอร์
ตรงนี้สองฮิวนี่
เลี้ยงไงเลี้ยงไง
แยกหน่อยตา
ไม่แยกแยกเองมึง
เฮ้ย
ฮีโร่จัด
เขาจะเบิ้ลฮิว
กูชอบชายคนนี้ชิบหายเลย
อย่าแยกแยกเอง
เขาจะเบิ้ลฮิวใส่เราอ่ะ
ชอบชายคนนี้อย่าง
เอาวะ
เบิ้ลเลยเชงเลย
แต่
บอเบิ้ล
ลุกไม่ได้ใช่ไหม
เออเอาเว้ย
เช่งมัน
ลุกได้
เอาเว้ย
ทุกวัน
ไม่หมายถึงแวนลุกไม่ได้ใช่ไหม
ให้ให้ใคร ให้ใครไอ้คิกคิกของเต้นนะ
อืม
รอบที่แล้วอ่ะคือมันปล่อยอ่ะมันไม่มีมันไม่มี
ไม่ไม่ผมนี้ ให้นี่ห้าพัน
เดี๋ยวนะ
มันไม่มีมันไม่ตกคลิกไงแต่รอบนี้มันตกคลิกแน่นอน
เช่งมันทุกวัน
จากวัดแล้วว่ะ
absolutely เลย
มาหน่อย
โดนเฉงแน่มึง
เบรฟเลยเหรอ
เบรฟยังเบรฟแล้ว
เวฟเลย
เบรฟแล้วไม่เห็นจะตีแรงขึ้น
อุ้ย
ยังเบากุ๋งกิ่งเหมือนเดิม
นี่ถ้ามันหยุดได้นี่มันเท่จัดอะ นี
พลัง
โอ้โหฟอนต์ลงกี่ลูก
่
ตีเคาน์เตอร์บาร์
ไม่เข้าเขาได้ฟอนต์
ตีใคร
ตีให้มันสแตนเฉยๆ
พี่ไม่พี่รับทิกอะ
ไม่มาข้างหลังไม่ได้บวก
มันตีข้างได้นะ
ก็รู้แล้วแล้วทำไมไม่รับทิกอะ
ฮะ
มันตีตีตี
แต่ว่าตีข้างไม่ได้เขาได้ฟอนต์ดอก
มันได้ฟอนต์ใช่
ทำไมพี่ไม่เอาแวนเปิดก่อนไปเราเอาพลัง
พี่เล่น
พระเอกอะเป็นพระเอกอะ
โอเคโอเคไหมขอโทษ
พระเอกอะ
เอา
อ่าสองหมื่นสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เข้าอยู่ตอนนี้
ถูก
ขี้พลังเลย
อ๋อแวนว่ะเท่ว่ะ
เอาแวน
เอ้ยคิดออแวนเยี่ยไปเลย
เฮ้ย
ไม่คิดเลย
ไปเลย
ออแวนหรือเปล่าไม่คิดเลยออแวน
ไม่คิดแล้วจังหวะเนี้ยเพราะตัวอื่นมันตีไม่เข้า
ชื่อเท่ว่ะ
โอ้ยืนนิ่งหมด
ยี่สิบสองไม่มีใครตีเข้าแล้ว
เท่กว่านี้แบบผ่านนะ
ไล่ตีข้าง
หัน
ข้างก็ฟอนต์นะ
ฟอนต์
นับดูดีๆ
ก็ได้ฟอนต์ไง
สองตีเข้าไม่ใช่เหรอ
เนี่ยยืนแปดเอายืนเก้า
หมื่นแปดหมื่นเก้า
ก็นั่นแหละ
เออ
สู้ๆครับ
นี่ถ้ามีบาวอ่ะยังเข้าอยู่นะแต่ไม่มีบาวไงใช่ไหมในโซนนะ
สาม
อืม หลุดไงหลุดหมดเลย
สามสิบแปด แปด
เท่าไหร่
สิบแปด ก็มันบวก ไม่ดิสิบสิบสาม
สิบหกบวกห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบหก
เออยี่สิบหกอ่ะ
ก็พี่ชี้คนนี้มาคนนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อเออ
ใช่
ตีแวนไปเลยไอ้
ยี่สิบหก
ไอ้รอย
เหี้ยกูนั่งคิดอยู่
พลัง
โอ้
หมดหวังว่ะ
พี่จำไม่ได้เพลงกันนำนั่นมันจะใกล้แพ้มันจะทำอะไรระเบิดหุ่นเลย
ระเบิดหุ่นทิ้ง
เอเวอร์ทุนแล้วก็หาตัวใหม่แล้วขายของอีก
ห้าหก เจ็ดแปดติ๊กเกอร์โจแปดใบแล้วสู้
การตลาด
ใช่เหรอแปดเลย
ๆอยู่ในนู้นสี่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ติ๊กเกอร์หมดเลยนี่
Just why me
ยี่สิบ
ก็มันดูในวิชา
อืม
ฮะเพลงอะไรของมึง
ยี่สิบ
อืม
ห้าพาว
พี่อยากให้มันอยู่ด้วยกันแต่มันเกลียดกันนะเว้ยสองตัวนี้
ห้าพัน
เออ
ผ่าน
ถ้ามันอยู่ด้วยกันพลังมันหักล้างกันนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีหรอกผมพูดไปงั้นเลย
ก็เทิร์นจั่ว
พี่อยากจะไม่เห็นภาพมึงกับไอ้มั่ว
เออ เออใช่
อิซาเบลก็เทคตัวเอง
สามใบวะ ยังต้องคิดอะไรอีกเหรอนี่
อะไรนี่ทิศ ตกตกตกทิกหนึ่งตกทิกหนึ่ง ตกทิกหนึ่งก็ยังกัดอยู่
ต้องตกเป็นฮิวไปเนี่ย
ตก ตกให้มันสักสองทิกกับฮิวเบิลไปเลยไอ้เมื่อกี้
เออ
เออเมื่อกี้อะ
เออ เกมอาจจะเป็นเล็กน้อยนะ
แล้วไม่ได้แยกกันเลยสองไปเมื่อกี้
อาจจะเป็นเล็กน้อยถึงปานกลาง ตีเคาน์เตอร์บัสหนึ่ง หมื่นเก้าสองหมื่นสี่
ลูกชายกอโรไป
ตีนี้ ทิ้งหนึ่ง อ่า
Retry.
ทำลาย จัวหนึ่ง
ลูกชาย กอดโอไป
โนการ์ด
เฮ้ย ชิน
ยี่สิบสอง
ลูกผู้ชายไง
สี่สองสองได้
โอ้ สองได้อีกแล้วอ่ะ
มึงยังเก็บไว้ไร้เทิร์นหน้าเลยไอ้แมวเหี้ยนี่ มึงเลี้ยงแล้วใช่ไหม
มึงบูลลี่อ่ะแมวเหี้ย
มันจิ้งจอก
เฮ้ย
ยี่สิบสอง
ดูมันแมว
ลาก่อน
นับอย่างนานน่ะ
ยี่สิบสี่
ไปตายแล้ว
เอื้อ
เออ ไงหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่ง
ควยตีเบาคูเกอร์กูทิ้งหมดแม่
อุ้ยนั่นแหละเยอะเชี่ย
กูไม่ชอบด้วยไง